ได้ใช้ได้จ่าย เพราะว่าจ่ายหลาย
นะขอบใจ ให้หั่งให้มีกว่าเก่าเด้อให้มีการมีงานเฮ็ด
สาธุ สาธุ
บวาดบ่ไหวละงานนะแต่เงินบ่มี
บ่ให้ ขาดหาดเป็นวัง
อ่ะอันนี้หาพ่อใหญ่ เงินลูกเคยเฮ็ดเวียก
ต้องไป กินทานโมบุญเด้
เอออ้าวตัวนี้กินทานเอา กินทานกับโมบุญอยู่ในนี้
อืม
ไออยู่ในนี้บ่ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเด้อเกี่ยวกับการเฮ็ดกำแพงของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เงินก็เขาเจ้าจ่ายมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวสละสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า เฮ็ดกำแพงอยู่ในระยะเวลา2 เดือน สิได้เงินเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่กำแพงเฮากะ ฝั่งนี้ก็คือเสร็จแล้วเนาะฝั่งนั่นก็คือก่อขึ้นมาแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เทคานมื้อสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ เหลือ3ห้องสุดท้ายเนาะพี่น้องสละก็มาซอยพอปติหิวปุปูนเนาะ นี่ เสร็จแล้วจ้า มาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้เงินเท่าใดเนาะพี่น้องเงินเขาเจ้าก็โอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาพี่น้อง มื้อสุดท้ายกับการเทคานเฮ็ดกำแพงเฮาแล้วเด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นฝั่งที่แบบ เต็มเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้เลยนี่ กว่าจะได้เงินบาทหนึ่งใช้เวลาไม่ใช่น้อยนะจ๊ะ สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า
บายดี
Channel อีกแล้วเด้อมาพบมาพ้อกันซ้ำพ่อแม่ลูกเนาะพี่น้อง
โอ้
ส่วนแพตตี้ไปโรงเรียนเด้อพี่น้องอ่ะสบายดี
สบายดีเด้อ สบายดี FC
นี่เห็นบ่พี่น้อง <laughs> มาพบมาพ้อกันตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สลากะสิเอาขาสร้างมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องพอแพตตี้ก็เฮ็ดกำแพงให้เอื้อยสลา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องในระยะเวลา2 เดือนเนาะ
เกือบสอง
เกือบ2 เดือนอาทิตย์ไปว่า2 เดือนนะพี่น้องสิได้ค่าสร้างเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานอยู่ลาวนี่ ระยะเวลาเกือบ2 เดือนนี่ได้ค่าสร้างเท่าใดแต่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดเป็นกิจจลักษณะเนาะ
เฮ็ดเป็นบางมื้อบางมื้อฝนตกฝนหยังเฮาก็บ่ได้เฮ็ด บางทีก็ออกไป เบิ่งน้ำไร่น้ำนา
ออกไปย่ามตรง
ก็บ่ได้ เบิ่ง
ก็บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
ถ้าหากว่าเฮ็ดแท้ๆก็ประมาณเดือนเนาะ
ประมาณเดือนเดือนหน่อยๆนี่แหละ
ประมาณเดือนนี้เดือนหน่อยๆคะแนนว่าได้เฮ็ดทุกมื้อคืออยู่ไทยหั้นนะพี่น้องเพราะว่างานอยู่ลาวก็ค่อนข้างที่แบบว่า หน้าฝนนี่เฮ็ดแบบว่าค่อนข้างที่ลำบากเนาะพี่น้องเพราะว่าเราต้อง
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็เป็นงานเจ้าของเองแน่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยแบบว่าเออเฮาว่างมื้อใดเฮาก็เฮ็ดเฮาบ่ว่างเฮาก็ไป เฮ็ดอย่างอื่นก่อนอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สลาก็เลยสิเอาขาแรงพอแพตตี้มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า
หมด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 
สิได้เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ
หมดหมด
หมดลูกหมด ให้มันเอาไปก่อน ได้เท่าใดค่าแรง
ได้16,000
16,000เนาะพี่น้อง พี่สาวสลาเพิ่นก็โอนมาน่ะ17,000เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันสิมีค่าโอนหั้นนะพี่น้องค่าธรรมเนียมมันหั้นนะค่าธรรมเนียมก็ประมาณ300แล้วเนาะพี่น้อง16,000ก็ประมาณ300บาทเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยโอนมาให้น่ะ17,000เพิ่นว่าที่เหลือก็เป็นทิปเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะที่แบบว่าให้ทิปให้น้องๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สลากสิลงไปเอาเงินแล้วก็สิไปจ่าย
เนี่ย
ให้พ่อกับแม่แน่อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องก็แบ่งให้เพิ่นใช้เนาะพี่น้องเนาะ เอาอยู่ดีลูกอยู่ดี ส่วนพ่อแพตตี้ก็ได้โอนไปให้
โอนให้แม่ใช้เพราะว่า แต่มาแต่กรุงเทพยังบ่ทันให้เพิ่นใช้จักบาท <laughs> เลยโอนมิ ได้เงินแน่ก็เลยโอนให้เพิ่นใช้ 2,000 บาท
แม่น พ่อแพตตี้ก็โอนให้แม่2,000เนาะพี่น้องสลากก็สิลงไปให้พ่อใหญ่เสิร์ชกับแม่ใหญ่หอมเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่เสิร์ชกับแม่ใหญ่หอมนี่ก็ให้ประมาณจัก 3-4 แสนนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ต้องมีแนวต้องเฮ็ดหั้นนะคืออย่างสลากก็ได้เงินมาก็สิมาซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดกำแพงสลาคือกันหั้นนะพี่น้อง <laughs> คืออย่างแม่ใหญ่หอมกับพ่อใหญ่เสิร์ชก็ให้เราตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแบบว่าแบ่งให้เราใช้ 3-4 แสนนี่ก็เป็นเงินก็700-800บาทอยู่เด้เนาะ เป็นเงินบาทนี่
400,000ก็600
ประมาณ600-700บาทเนาะพี่น้อง
600
ส่วน แม่ใหญ่มนทาเราอยู่ไกลเนาะคืออย่างแม่ไอ้จันน่ะ แม่พ่อแพตตี้อ่ะพี่น้อง คืออย่างเราอยู่ไกลเนาะ ก็เลยว่า ไอ้ให้เพิ่นน่ะ2,000เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้องก็น้ำใจลูกให้พ่อให้แม่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปเอาเงินกันเนาะคืออย่างเงินก็เอื้อยสลาก็โอนมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เขาโทรมาตามเลยเนาะพี่น้องเนาะ เงินก็เอื้อยสลาโอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ลงไปเอาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสลาก็สิแตกเป็นเงินกีบมาเลยแล้วก็สิเอาให้พ่อให้แม่เนาะพี่น้องแล้วก็สิซื้อเครื่องซื้อของแน่ ส่วนเงินนั่น แม่พ่อแพตตี้ค่ะโอนไปแล้วเนาะพี่น้องโอนเป็นเงินบาทไปให้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปตลาดนำกันเนาะ
อิหยัง โอ้เอาทิ่มลูก
เงินให้
เงินยัง
เงินลูกเคยเฮ็ดเวียก
เออ
โอ้ยอย่าเผานุ่มมึงว่าลูกเอ้ยโอ้ยลูกก็อยากได้ มึงไม่หาให้ก่อนไม่หานมให้ก่อน อ้าว ใจแม่นะแม่ ใจ เงินพอแพตตี้เห็ดเบี้ยพี่น้องเดี๋ยวมาให้แม่ใหญ่ให้พ่อเฒ่าก็แม่เฒ่าคนละ400,000ให้คนละ400,000มาได้พี่น้องเลย
ไม่ได้ไปซื้อหยัง ไปซื้อนมบ่ เออ
เอ้า ยายหอม ยายหอม400,000เลยพี่น้องพอได้ใช้ได้จ่าย
อืม อืม
เพราะว่าจ่ายหลาย
นะขอบใจ ให้หั่งให้มีกว่าเก่าเด้อให้มีการมีงานเฮ็ด
สาธุ สาธุ
อืม
บวาดบ่ไหวละงานนะแต่เงินบ่มี
บ่ให้ ขาดหาดเป็นวัง ให้ลังให้ไหลมาเงินทองก็ได้
นี่ ไปซื้อหัวอาหารมาให้ป้านี่อีก
อืม
อ่ะอันนี้หาพ่อใหญ่ เงินลูกเคยเฮ็ดเวียก
ต้องไป กินทานโมบุญเด้
เอออ้าวตัวนี้กินทานเอา กินทานกับโมบุญอยู่ในนี้
อืม
ไออยู่ในนี้บ่ อยู่ในแสนหาในอัน140,000นี่ฮะ
เออ
ไอกินทานน้ำอันนั้นน้ำ
บ่ กินทานกับสมาคม กินทานกับสมาคม
กินทานกับสมาคมสมาคม90 กินทาน 50เอา
อืม อืม อืม
เออไม่ใหญ่ค่ะน้องหัวหาง
อันนี้เงินกินทาน
รู้สึกในไทย
จกเอาเด้อ
บ่ต้องว่าเรื่องบุญ
ในห้านน่ะนะ
บัดโตอยู่เพื่อนเรือนเออนี่แหละ
อีแม่เอาไปละเด้
แม่ อันโม
ได้เงินบ่หลาย อันนี้สิไปสั่งแห่สั่งทรายมาเฮ็ดของเจ้าของได้อตัวนี้ สั่งแห่สั่งทราย นี่แหละพี่น้อง1 ล้าน2 ล้าน3 ล้าน
เบิด
หมดพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใช้บ่ได้จ่ายดอกว่า
โอนไปให้อันแม่เพิ่นนำโอนไปให้ยายมนทา2,000
คือมึงบ่ซื้อส่งกับเสือให้ผัวแน่
โอ๊ยบ่ได้อึดเสือถุงเสือใส่ส่งใจอยู่ประจำเนาะ กินหัวเอาไปกินรถ ลืมซื้อมาเผื่อ หลังจากที่จ่ายเงินพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่หอมเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องสลาก็เอาเงินส่วนที่เหลือมาสั่งพวกอุปกรณ์ที่มาเฮ็ดกำแพงสลาต่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาห้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะห้านค้าประจำของเฮานั่นเองพี่น้อง เอาใส่ พัน เลข2 7วะ
เล็ก2 เซน เล็ก10หน่อย
สำเร็จปะ
เออสาม สามอย่าง
เล็กตัวใดก่อนเล็ก10ตัว
เล็ก10ตัวหน่อย
จอยโต 50,000บ่ เล็กเจ็ดบ่ ไปส่งอยู่คุณเพื่อนน้องเด้อ ตัวใดเพื่อนเจ้าตัวนั้น เออตัว
ตัวสุด
จ่ายมันบ่ บ่มื้อนี้ก็คือมื้ออื่นเด้อเพราะว่าเราไปส่งเครื่องข้างนอก จ่ายมื้ออื่นพู้นแหละ นี่คือของเจ้าของมันของเอื้อยแล้ว
เออของเอื้อยแล้วนะ
ขอบใจให้ไหม
เฮ็ดเพียงบัดนี้ของตัวเอง
กำแพงกัน โอเคพี่น้องสลากก็มาหดเทือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็เอาเงินไปให้ยายหอมกับตาเสิร์ชคนละ400,000กีบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปซื้อเครื่องซื้อของแหน่เพราะว่ามื้ออื่นก็เตรียมสิเฮ็ดบุญห่อข้าวประดับดินแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็โอนไปให้แม่ย่าเนาะพี่น้องเนาะโอนไปให้แม่ของพ่อแพตตี้ก็ 2,000 บาทเนาะพี่น้อง ก็เนื่องในโอกาสแบบ ใกล้ชอดบุญนำแน่หั้นนะพี่น้อง ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของลูกเนาะพี่น้องเนาะก็คือยังแม่พ่อแพตตี้นี่ก็บ่ค่อยได้ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเพราะเพิ่นก็อยู่ไกลเนาะแม่พ่อแพตตี้นี่ที่เป็นคนทางสาละวันพุ่นเนาะพี่น้องก็ด้นๆให้เทื่อนึงเนาะพี่น้องตอนอยู่กรุงเทพก็ให้เพิ่นอยู่พอมาอยู่บ้านแบบนี้ก็บ่ค่อยมีรายได้หั้นนะพี่น้อง รอบนี้ลูกชายเพิ่นหาเงินได้เงินหลักหมื่นหั้นนะก็เลยส่งไปให้แม่ย่าใช้นำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ที่เหลือก็เอาไว้ซื้อนมให้คนน้อยแล้วก็ซื้อของอยู่ของกินในเฮือนนี่แหละพี่น้องนี่แหละพี่น้องการหาเงินอยู่ลาวก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องก็คือว่าเฮ็ดให้เอื้อยให้น้องเจ้าของเนาะพี่น้องในระยะเวลาเกือบ2เดือนเนาะพี่น้องเนาะได้เงิน 16,000 บาทเนาะพี่น้องก็บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อเนาะพี่น้องถ้าหากว่าเฮ็ดทุกมื้อนี่ก็ประมาณเดือนกว่าๆก็แล้วนั่นแหละพี่น้องแต่นี่เฮาก็แบบว่าเมื่อใดว่างเฮาก็เฮ็ดหั้นนะพี่น้องเมื่อใดบ่ว่างเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเมื่อใดฝนตกก็คือบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเฮ็ดงานหน้าฝนหั้นนะมันก็ค่อนข้างสิลำบากประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ คืออย่างพ่อแพตตี้นี่ก็บอกตามตรงเลยนะว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ รายได้ที่ได้มานี่ถามว่าหลวงหลายบ่ก็บ่หลวงหลายดอกพี่น้องแต่มันอยู่ที่การใช้จ่ายของเฮาเนาะพี่น้องคืออย่างสลากะพยายามใช้แบบ save ที่สุดใช้ให้มีสติที่สุดเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิใช้บาทหนึ่งกีบหนึ่งนี่ต้องแบบคิดแล้วคิดอีกนะพี่น้องสลาสิใช้แบบ ในสิ่งที่แบบว่า มีเหตุผลที่สุดหั้นนะพี่น้องถ้าหากว่าบ่มีเหตุผลสลากก็สิบ่ค่อยใช้เนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าสิ่งที่มีเหตุผลก็คือ นมลูกบ่แพมเพิร์สบ่ของอยู่ของกินในเฮือนในซานบ่อีหยังประมาณนี้นะพี่น้องสละสิแบบว่าบ่ค่อยใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละการมาอยู่ลาวก็สิประมาณนี้เลยก็ พออยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านเมืองเฮาหั้นนะสิ่งใดที่เฮาบ่ได้ซื้อเฮาก็หาเอาหั้นนะพี่น้องสิ่งใดที่จำเป็นต้องซื้อก็ซื้อแบบมีสติหั้นนะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสลากก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อสลากก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลากในเด้อสบายดีสวัสดีค่ะ